วันนี้ผมจะมาสอนเล่น Teeri ตามนักแข่งนะครับผมทำไมนักแข่งถึงนิยมแต่ใน rank ไม่นิยมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับผม ในมุมมองนักแข่งนะครับ Teeri เป็น carry ที่หวังพึ่งพาได้ครับ หวังผลได้ครับผม เพราะว่าถ้า Teeri ได้เกิดได้ late นะครับผม เป็น carry หนึ่งตัวที่โหดมากใน teamfight นะครับผม เรามาพูดถึงความเก่งของตัว Teeri กัน จุดเด่นของตัว Teeri เนี่ยคือหาตำแหน่งยืนง่ายครับ เพราะว่ามี skill กดแล้ววิ่งไวครับผม แล้วแอนิเมชันในการยิงของ Teeri เนี่ยค่อนข้างสั้นนะครับผม มันยิงเสร็จมันสามารถเดินได้ต่อได้ไวมากๆ คล้ายๆแวนเลยนะครับ แล้ว skill สองของ Teeri เนี่ยพอกดแล้วเนี่ยจะยิงได้ไกลขึ้นด้วยนะครับเท่ากับว่ามันได้เปรียบ carry หลาย ๆ ตัวนะครับผมจากอ่าความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ยิงได้ไวขึ้นนะครับ แล้ว skill สองเนี่ยมันทำให้ Teeri เนี่ยเป็นตัวที่ ดี พี เอส สูงมากๆตัวหนึ่งในบรรดา carry นะครับ เพราะว่ามันจะชิ่งไปกลับไปกลับไปกลับ มันเลยทำให้ Teeri เนี่ยจ่าย damage ออกไปได้รัวมากๆนะครับ แล้ว skill สองของ Teeri เนี่ยความเก่งอีกหนึ่งอย่างเลยคือ Teeri สามารถยิงแท้งแล้วไปโดนตัวข้างหลังได้นะครับ เพราะว่ามันจะชิ่งไปแนวตรงนะครับผมใครที่ยืนเป็นเส้นตรงที่ Teeri ปาเนี่ยโอกาสโดน damage สูงมากๆ แล้ว damage เนี่ยเหมือนมันจะไม่กว้าง แต่มันกว้างมากๆนะครับผมแค่เอาแท้งมายืนรับ damage สมมติแท้งฝั่งตรงข้ามมายืนรับ damage Teeri ก็แค่ยิงแท้งครับผมเผลอๆเคลียร์ creep ได้ แล้วก็ทำให้ตัว damage ข้างหลังเนี่ยเขาเจ็บด้วยนะครับผมมันก็เลยเป็น carry ที่ damage teamfight โหดมากนะครับผมแล้วมี skill หนึ่งที่ slow ฝั่งตรงข้ามได้นะครับแล้ว damage ก็ดีด้วยนะครับ ulti ก็ดูดฝั่งตรงข้ามได้อีกนะครับผมมันก็เลยเป็นหนึ่งตัวที่เล่นทีมได้โหดนะครับแต่ข้อเสียของตัว Teeri เนี่ยคือต้นเกมไม่เก่งนะครับผมยืนเลนก็ไม่เก่งนะครับแต่ว่ามันก็สามารถที่จะยืนรับเลนได้นะครับผมมันก็มี trick ในการยืนเลนเคลียร์เลนอยู่นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับผมถ้าเกิดเราผ่านในช่วงต้นเกมไปได้รับรองเลยครับ Teeri เป็น carry หนึ่งตัวที่แบกทีมได้ดีมากๆนะครับผมโอเคถ้าทุกคนพร้อมเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผมสวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ไอ ดี เกม RoV มาแนะนำราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ไอ ดี เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ มารุช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund ส่วนโปรโมชั่นในการเติมมีดังนี้ เติมผ่าน Open ไอ ดี ลดไปถึง ห้า เปอร์เซ็นต์ หรือจะเติมผ่านเมลพาสก็ลดสูงสุดไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนเล่น Teeri นะครับ เล่นตามนักแข่งเล่นยังไงให้รอดนะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราเล่น carry ประเภท late game นะครับ เราต้องมีวินัยในการเล่นนะครับผม ต้องมีความอดทนในการเล่นนะครับ ไม่หิวโหย ไม่ตายบ่อยนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเราตายบ่อยหรือเรากลับบ้านบ่อยเนี่ย เท่ากับว่าเรามีโอกาสที่จะเสียเงินไปค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเกิดเรามาไม่ทัน wave บ้าง มาได้ creep ตัวเดียวบ้าง หรือเสียทั้ง wave เลย อันเนี้ยก็จะเป็น เรื่องที่แย่มากๆ เรื่องที่ไม่ดีมากๆเลยนะครับผม เพราะว่าเราเป็นตัว late game เราต้องการเงินอยู่ตลอดเวลานะครับผม โอเคเนี่ยเราเคลียร์ creep ให้ได้ครับ และไม่ต้องไปสู้เลนนะครับ เราไม่มีความสามารถในการ trade lane นะครับผม เราถอยออกมาได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดมันอยู่ในระยะที่เราสามารถ trade ได้เนี่ยเราก็ trade นะครับผมด้วย Teeri เนี่ยมันก็ไม่ได้ trade lane ไม่ได้เลย มันก็ trade ได้ครับ แต่แค่มันต้องระวังคนอื่นมาแจมด้วยนะครับ ช็อตนี้ผมจะไม่ไปช่วยเพื่อนนะครับ เพราะว่าผมไปผมก็ไม่มี skill อะไรที่จะช่วยเพื่อนได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเรามาเคลียร์หิ่งห้อยดีกว่า อันนี้ได้กันเงินชัวร์ๆสามอ่าห้าสิบบาทนะครับผม แล้วก็เคลียร์เลนนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผม ก็ถอยออกมาเลยนะครับ แล้วก็ยืน safe safe ในป้อมนะครับผม หรือว่าเราจะอาจจะเดินมาแถวๆนี้ก็ได้นะครับผม ด้วยความที่เราไม่มีอะไรทำนะครับ เราว่างงานนะครับผม จะให้ผมไปยืนรอเนี่ย ผมก็ไม่คงไม่ไปยืนนะครับ เพราะว่าอ้อยเนี่ยจบบน เราจำ timing ป่าไว้เลยนะว่าป่าจบบน เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย อ้อยมันรอทำเราอยู่แล้วนะครับ แล้วมันไม่โผล่เลนไหนเลย ป่ากับ roam อยู่ตรงนี้แน่นอน ผมบอกเพื่อนเลยว่าสี่คนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม ผมก็จะไม่เดินไป เราก็แค่รอรับ creep ในป้อมนะครับ หรือถ้าเกิดเขาจะเอาเราเนี่ย เขาก็ต้องโถมเข้ามาในป้อมนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาเข้าสี่คนยังไงเราก็ไม่รอดนะในป้อมอ่ะผมบอกเลย รอครับผม รอเพื่อนเล่นให้นะครับ เราเป็น carry เราไม่จำเป็นต้องไปเล่นให้เพื่อนนะครับ โอเคช็อตนี้เพื่อน เข้าแล้วนะครับ ผมก็จะตีตัวที่ผมตีได้นะ ในช่วงต้นเกม ตีใครได้ก็ตีไปก่อนนะครับผม assist ได้ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องได้ค่าก็ได้ ขอแค่ assist ก็พอนะครับ assist แล้ว fight ชนะ อันนี้ถือว่าโอเคแล้ว เพื่อนเนี่ยจะได้อ่าพยุงเราในช่วง ในช่วงต้นเกมไปให้ได้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะแบกเพื่อนในช่วงกลางเกมถึง late game เองนะครับ เล่น carry ไม่ต้องไปอยาก อ่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องไปอยากแบบบวกในช่วงต้นเกม รอเพื่อนครับผม เราทำเลือดเราให้พร้อมนะครับ เนี่ยแล้วแล้วอย่างช็อตเนี้ยนะครับผม เราสามารถเข้ามา tag ป่าได้เลยนะครับ ป่าเขาไม่ว่าอะไรเราหรอกนะครับ ยิ่งเราแชร์เงินกันเนี่ย อ่า เราก็จะยิ่งแบบได้เงินเยอะกว่า เรามาเอาคนเดียวนะ แล้วเราเป็น carry ครับ ป่าเขาไม่ว่าเราอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราจะไปดูด ป่าที่ว่านี่คือป่าที่ไม่เข้าใจเกมนะครับผม โอเคเนี่ยเราก็กลับมารับเลนเหมือนเดิม เห็นไหม เขาพยายามที่จะมาทำเรานะครับ แต่ว่าเรายืนในป้อมอ่ะ อันนี้เพื่อนเล่นเราก็ปล่อยเพื่อนไป เพราะว่าผมไม่อยากจะไปแบบ ยิงอะไรตอนเนี้ย ผมยัง damage มันยังแบบ ฆ่าใครไม่ได้ไวนะครับ ก็วิ่งแท็กกลางนะครับผมทีนี้ก็สามารถวิ่งแท็กกลางได้อยู่นะครับผมด้วยความที่ skill สองของเราเนี่ยมันวิ่งเร็วครับแล้วช็อตนี้พอผมเคลียร์กลางเสร็จทุกคนเห็นปะผมเดินบนเลย ผมจะไม่อยู่แค่เลนนะ เพราะว่าผมวิ่งมาเนี่ยเพื่อมาเอาตังค์นะครับผมไม่ได้มาจะมาเล่น fight นะครับ เพื่อนมาครับผมเพื่อนมาตรงนี้เราก็โย ulti ไป ได้ดูดนะครับผม แล้วเพื่อนได้ครับ เพื่อนได้เราก็ต้องไปครับผม เอาได้ครับผมแล้วตรงนี้รอเลี้ยวลำเข้ามาครับ แล้วพอยิงฟรีครับผม ยิงฟรีอีสปอร์ตครับตรงนี้เป็น double kill เราแทบจะไม่เสียเลือดเลย เพราะว่าเราแค่รอให้เพื่อนเล่นให้ เราก็มาทำ damage นะครับผม คือเล่น carry อะผมแนะนำว่าให้ save เลือดไว้นะครับผม เวลาที่เพื่อนมาเล่นกับเราเนี่ย เราจะได้พร้อมเล่นครับช็อตนี้เราก็แค่ตีป้อมก่อนเลยนะครับ กบมันหายตัวนะครับผมไม่เป็นไร ตีไปครับผมโอเคเก็บ kill ครับอ้อยเข้ามาครับตรงนี้กด skill สองวิ่งออกมาก่อนครับ หาตำแหน่งยืนที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็จ่าย damage ไป โอเคเกมเรียนเริ่มง่ายแล้วเห็นไหมเพราะว่าเราเริ่มมีของแล้วนะครับ เราเรียกเขาไล่เรานะครับ เราวิ่งยาวเลยเราไม่ต้องหันกลับไปช่วยอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าเราไม่มี stun ไม่มี skill ผลักไม่มี slow อะไรเลยนะครับผมวิ่งอย่างเดียวนะครับช็อตนี้ ถามว่าเรามี skill ไปช่วยเพื่อนไหมมีครับ skill หนึ่งสามารถ slow ได้ แต่ว่ามันจะทำให้เราเนี่ยหยุดเดินแป๊บหนึ่งนะครับ ulti ก็สามารถช่วยเพื่อนได้ แต่มันจะทำให้เราเนี่ยหยุดเดินแป๊บหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำอะไร ที่มันเสี่ยงต่อการตายของเรานะครับ ตอนนี้ผมก็บอกเพื่อนสลับนะ แต่ว่า เราต้องรับเลนกลางนะครับผมแล้วให้ฟอร์เรนเนี่ยรับล่างเพราะว่า creep มันกำลังจะชนนะครับ สลับตอนนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เรายืนรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับ รอ mage เดินมาครับ แล้วก็ค่อยเคลียร์นะครับผม ตอนนี้เนี่ยคือเราเคลียร์ไวแล้วนะครับ เรามี Talon แล้ว ตอนนี้คือเงินผมค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ตอนนี้ผมสามารถเล่น fight กับเพื่อนได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้จนจนเกินไป เรามี Talon ไวมากนะครับ เรามี Talon ตั้งแต่แบบสี่นาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเคลียร์ล่างเลยนะครับ มี Talon ไวสามารถเข้า fight ได้แล้วนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนมี fight เราก็ fight กับเพื่อนได้นะครับ fight ใกล้ๆเรานะครับผม ดันต่อได้นะครับ เพราะว่าเขาตายสองครับ สลิมเพิ่งเกิดนะครับผม เราอาจจะเคลียร์ wave นี้ได้ครับ เพราะว่าตัวเราเนี่ยมันเคลียร์ wave ไวนะครับผม ซึ่งรอเลี้ยวมาแล้วอย่างนี้ก็ต้อง flick ออกเลยครับผม ยังไม่ได้นะ มันฝืนไปไหนเมื่อกี้นี้ สี่คนนะครับ ผมก็แค่รอดให้ได้นะครับผม กลับเข้าไปเหมือนจะเถียงนิดนึงครับ เพราะว่า skill สองของเราเนี่ยมันมันมันตีไกลนะครับ ถ้าเกิดเรากด skill สองเนี่ย มันจะตีไกลนะครับ ยืน safe safe หน่อยนะครับ โอเคเราเห็นตรงกลางสองเลยครับ เพราะฉะนั้นก็เคลียร์ได้ครับ โอเคเราเดินไปช่วยเพื่อนนิดนึง แล้วผมเจอกบไง ได้ครับผมตรงนี้สวย เอ๊ะ เอ้ยไม่ตายนี่หว่ากบมันหายตัวโอ้โหหรือว่ากบตาย คือในเกมนี้ผมเลือกอัพเป็น skill หนึ่งทุกคนเห็นเห็นปะ ด้วยความที่เราอัพ skill สองนำมาเนี่ย เรายังไม่มี damage ในการตีขนาดนั้นนะครับแต่ skill หนึ่งเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรา โอ้สลิมเขาออกไปได้นะครับผมแต่ว่า skill หนึ่งเนี่ยกดปุ๊บมันมี damage เลยเรา ผมก็เลยอัพเป็น skill หนึ่งนำนะครับผมมันจะได้ช่วยในเรื่อง อ่าจุดด้อยของเราในช่วงต้นเกมไปได้ครับตรงนี้เราเดินออกมาก่อนครับ ยิงไปต้องฝืนยิงแล้วนะตรงนี้ต้องสู้ครับ ต้องสู้ครับเราต้องยิงให้ได้ และยิงให้ได้ครับผมเก็บสองมาได้ครับแล้วเสียอ้อยด้วยครับตรงนี้เราไม่เสียใครเลยด้วยนะครับผมว้าวช็อตนี้นี่ เป็นกันสวยมากครับ เกียร์ป้อมครับผม แล้วเราไม่ต้องกลับบ้านนะครับด้วยความที่เราเอา rune ดูดเลือดมาและเรามีทารอนครับผมเราสามารถตี creep ดูดเลือดเด้งเลือดได้นะครับ การที่เราไม่ต้องกลับบ้านเลยแบบนี้เท่ากับว่าการเงินเราจะเด้งตลอดนะครับผม เราจะหาเงินอยู่ตลอดเวลาได้นะครับ เดี๋ยวผมไปเอาเลสนะครับผม เพราะว่าตอนนี้คือ ผมเล่น fight ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดตอนไหนที่เราพร้อมเล่น fight เนี่ยเราก็ขอ red เพื่อนได้เลยนะครับแล้วก็มาเล่น fight นะครับผม เดินตามเพื่อนครับ โอเคสวยครับผม ตัวเราเนี่ยไม่มี skill ในการเปิดนะครับแค่ต้องตามเพื่อนอย่างเดียวนะครับ เนี่ยกด skill สองไปไล่ยิงไล่ยิงครับ กด skill หนึ่งไปไล่ตี คลิกขึ้นหน้าครับแล้วเก็บเราเลี้ยวมาได้ครับผม โอเคสวยมากครับช็อตนี้ คือ skill หนึ่งของเราเนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ย slow ด้วยนะครับผม slow เสร็จแล้วถ้าเกิดมันยังโดนเราตีอยู่เนี่ยศัตรูยังโดนเราตีอยู่เนี่ยเขาก็จะ slow เรื่อยๆนะครับ คือก็เลยเป็น ทีนี้เนี่ยก็เลยเป็น carry ที่ไล่ kite ได้โหดมากนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับตอนนี้เราผ่านช่วงต้นเกมไปได้แล้วผมว่าความยากของทีนี้เนี่ยคือแค่ช่วงต้นเกมนะครับผมพอกลางเกม late game มาแล้วเนี่ย ตัวมันเริ่มเก่งแล้วครับ อุ้ยโอ้โหเขาหายตัวมารวบแต่เพื่อนมีล้างครับทุกคน เรายิงไป โอเคถอยออกมาก่อน เดี๋ยวผมจะเริ่มอ่าอัพ skill สองแล้วนะครับจะไม่อัพ skill หนึ่งแล้วแต่ว่า skill หนึ่งก็จะเต็มแล้วนะแต้ม คือผมจะอัพ skill สอง นำก็ต่อเมื่อผมพร้อมเล่น fight นะครับ ถ้าเกิดผมยังไม่พร้อมเล่น fight เนี่ยผมจะอัพเป็น skill หนึ่งมาก่อน อย่างที่ผมได้บอกไปนะ skill หนึ่งเนี่ยมันช่วยเติม damage ในช่วงต้นเกมของเราได้ดีนะครับ อ่าแล้วจับมาได้อย่างงี้ก็ เรียบร้อยครับผมเก็บ kill เห็นไหม burst โคตรไวนะครับผมตัวมัน ดี พี เอส สูงนะมันแบบ ละลายแท้งไวมากครับ แล้วยิงป้อมนี่คือยิงแป๊บเดียวนะถ้าเกิดได้ยิงอ่ะ ดูนะ ดิยิงยิงแบบทีสองทีอ่ะ จานเจ็บเลยนะครับ โอเคเพื่อนตันป้อมไหมครับอย่างนี้ก็ยิงฟรีครับผม ได้ป้อมครับสวย พยายามหลบ skill ด้วยนะครับผม เล่นบนต่อได้ครับเพราะว่ามี creep ด้านบนครับ และ trick นะครับผมคือเราต้องยิงแท้งตัวข้างหน้าก็ได้นะครับเดี๋ยวมันก็ไปชิ่งโดนตัวข้างหลังเองนะครับผมแต่ว่าแท้งเขาเป็นกบเนาะก็ต้องระวังตัวนิดนึงนะ เพราะว่ากบเนี่ยมันมีโอกาสที่จะหายตัวเข้ามารวบเราได้นะครับ
What kind of story will it be?
เพื่อนไปเล่นข้างล่างนะครับผมจะปา skill check ให้
Secrets behind!
และอ้อยคง ไม่รอดโอเค เกเรนครับผมถ้าเกิดไม่มีอ้อยแบบนี้คือ เราก็ไม่ต้องกลัวใครแล้วเนาะ
Wait for me, secrets!
skill สองของทีรีนี่คือทำให้ยิงไกลมากๆนะเพราะว่ามันจะชิ่งข้างหลังอ่ะชิ่งไปไกลมากนะครับ เผลอๆเนี่ยดูผมยิงป้อม น่าจะโดนคนด้วยนะผมว่า
I know you're in a bad mood. That's a secret.
โอเค เพื่อนบวกกว่าทุกคนเราต้องอ้อมไป อุ๊ยรวบสวยด้วยนะแต่ไม่เป็นไร พี่ออกมาครับแล้วกลับไปยิงกลับไปยิง กลับไปยิงครับผมเราเรียกล้ม ยิงป้อมก่อนแล้วกัน โอเค แล้วเพื่อนจะจบ เราตีไปล้มครับผมสลิม damage ไวมากนะครับ ถอยก่อนนะครับผมตอนนี้เลือดเรามันเสี่ยงนะครับ ไม่จำเป็นต้องฝืนขนาดนั้นก็ได้ แล้วก็ถ้าเกิดเราเสีย shutdown ไปเนี่ยไม่คุ้มเลยนะครับผม เดี๋ยวเราตีมังกรเอาเลือดก็ได้นะดูดิ เลือดเด้งอย่างไวนะครับ แล้วทุกคนดูแอนิเมชันของทีรีดิ โอเคไม่สนใจ แอนิเมชันในการยิงของทีรีค่อนข้างไวมากๆมันแค่แบบเหมือนสะบัดแขนอะก็กระสุนก็ออกไปแล้วนะครับ อารมณ์เหมือนแวนเลยปะดูดิยิงเดินยิงเดินยิงเดินแบบคล้ายโหดมากนะครับ มันก็เลยเป็นหนึ่งตัวที่ late game โหดนะครับผม เกียร์เรียนก็ง่ายครับดูดิโอ้โห โคตรมันนะผมบอกเลยทีเรียถ้าเกิดได้แบบ แบบได้เกิดแล้วอะ ระวังกบด้วยนะ โอเคถอยออกมาก่อนเลย
The best intelligence agent is on it.
เราติ๊กบอกเพื่อนนะว่าเราจะเล่นบนเพราะว่า คือมันสามารถจบเกมได้แล้วอะทุกคน
So many
มันไม่จำเป็นต้องรอแล้วเพราะว่าผมแบบของสุดแล้วอะ ยิงไปเคลียร์ไป กบกบจะเข้ามานะครับหลบก่อนโอเคหมดครับผมกบหมดกบหมดครับหมดครับเขาก็หมดเหมือนกันครับผม ตายหมดนะครับเจอยิงชิ่งคนชิ่งป้อมนะครับผม นี่แหละความเก่งของตัวทีรี่ครับเบิร์ดไปละลายละลายละลายหมดครับผม ยิงแป๊บเดียวครับตัวละลายครับ ด้วยความที่ ดี พี เอส มันสูงเลยครับผมมันไปกลับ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 นะครับ ทุกคนเห็นเลือดไหลไหมเลือดกบกับเลือดแบบทุกคนที่มาเยืนการป้อมอะไหลเป็นน้ำนะครับผม เรายิงคนชิ่งป้อม ยิงป้อมชิ่งคนนะครับผมอันนี้คือความโหดของตัวทีริใน teamfight นะครับผมมันเล่นง่ายด้วยครับใน teamfight เนี่ยมันแค่กด skill สองครับแล้วก็หาตำแหน่งยืนดีๆแล้วยิงยิงกดปุ่มยิงอย่างเดียวเลยนะครับผมฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็พร้อมที่จะตายต่อหน้าเราแล้วนะครับ แล้วเขาบอกว่าเหนือกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้า ของผู้เล่นระดับเดียวกัน <laughs> โอ้โหมันคืออะไรวะเนี่ยทุกคนมันดูเวอร์จัง เดี๋ยวเรามาดู damage ที่เราทำได้สักหน่อยครับ damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรับ damage ไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าจ่าย damage หนักมากนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจ่าย damage เยอะกว่า mage อีกนะครับผมก็เป็นเกมที่เรารวยเนาะที่เราไม่ได้พลาดในช่วงต้นเกมนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวของทีรินะครับผมความยากของมันเนี่ยแค่ในช่วงต้นเกมเลยพอกลางเกมถึง late game มาแล้วเนี่ยถ้าคุณรักษาตำแหน่งยืนดีๆผมบอกเลยว่ายิงตายทุกตัวนะครับตัวทีรินะครับผมโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้ก็จะจบนะครับผมและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็ขอคลิปนี้ก็หนึ่งไลค์ก็หนึ่งคอมเมนต์นะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
On my own, making me strong. Now I wanna show I can hold my own.